สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn วันนี้นะคะก็มาพบกับครูเกตในรายวิชาภาษาไทยชั้นป .2 นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเรียนในวันนี้นักเรียนต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ ได้แก่ สมุดดินสอและยางลบนะคะ เพื่อที่จะฝึกเขียนไปพร้อมๆกับครูด้วยนะคะ และจากบทเรียนที่ผ่านมานักเรียนก็ได้เรียนมาตราตัวสะกดไปครบทุกมาตราแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูก็จะพามาทบทวนมาตราตัวสะกดกันนะคะว่ามีทั้งหมดกี่มาตราอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นครูจะให้นักเรียนฟังเพลงมาตราตัวสะกดก่อน และตอบคำถามครูด้วยนะคะว่ามีมาตราอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
คำไหนไม่มีตัวสะกด เรากำหนดเป็นแม่กอกา ถ้ามีตัวสะกดไล่มา กำหนดว่าแปดมาตราตัวสะกด กกกดกบ กงกลกมเกลเกยสะกดตรงสะกดไม่ตรงจงเฉลยตัวอะไรบ้างเอ่ยเราใช้เป็นตัวสะกด คำไหนไม่มีตัวสะกด เรากำหนดเป็นแม่กอกา ถ้ามีตัวสะกดไล่มา กำหนดว่าแปดมาตราตัวสะกด กกกดกบ กงกลกมเกลเกยสะกดตรงสะกดไม่ตรงจงเฉลยตัวอะไรบ้างเอ่ยเราใช้เป็นตัวสะกด
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงมาตราตัวสะกด นักเรียนเห็นไหมคะว่ามาตราตัวสะกดมีทั้งหมด แปด มาตราใช่ไหมคะ มีแม่กง แม่กลม แม่เกย แม่เกลแม่กก แม่กบ แม่กล แม่กด และที่ไม่มีตัวสะกดเราจะเรียกว่าแม่กอกานั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูว่ามาตราตัวสะกดมีพยัญชนะตัวใดเป็นตัวสะกดบ้าง เริ่มที่แม่กงเลยนะคะแม่กงมีงองูเป็นตัวสะกด แม่กลม มอม้าเป็นตัวสะกด ต่อไปนะคะ แม่เกยมียอยักษ์เป็นตัวสะกด แม่เกลมีวอแหวนเป็นตัวสะกด ต่อมานะคะแม่กก มีกอไก่ขอไข่คอควายและคอระฆังเป็นตัวสะกด ต่อมาค่ะแม่กบ มีบอใบไม้ปอปลาพอพานฟอฟันและพอสำเภาเป็นตัวสะกด ต่อมาแม่กล มีนอหนูยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงและลอจุฬาเป็นตัวสะกด สุดท้ายค่ะแม่กด มีดอเด็กจอจานชอช้างซอโซ่ดอชฎาตอประตักถอฐานทอนางมุนโททอผู้เฒ่าตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงสอศาลาสอฤาษีและสอเสือเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะครูก็จะพานักเรียนมาทบทวนมาตราตัวสะกดกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนมาทบทวนมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรากันก่อนนะคะซึ่งมีแม่กงแม่กลมแม่เกยและแม่เกิลนะคะ โดยนักเรียนเนี่ยจะต้องช่วยหนูนิดนะคะเก็บผลไม้ลงตะกร้านะคะโดยจะต้องเริ่มที่ผลไม้ที่มีผลใหญ่ก่อนนั่นก็คือทุเรียนนั่นเองนะคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะ คำแรกนะคะคำว่า ยิ้มแย้มนักเรียนคิดว่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะ แม่ กลมนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ คำว่าก้าวคำว่าก้าวมีวอแหวนเป็นตัวสะกดดังนั้นอยู่ในแม่เกิลนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าเจียวจ้าวเจียวจ้าวมีวอแหวนเป็นตัวสะกดดังนั้นอยู่ในแม่เกิลเช่นกันนะคะ ไปดูที่มังคุดกันค่ะคำว่าเค็ม คำว่าเค็มมีมอม้าเป็นตัวสะกด ดังนั้นจึงอยู่ในแม่กลม คำต่อไปนะคะคำว่าฝูงมีงองูเป็นตัวสะกด ดังนั้นอยู่ในแม่กง และคำว่าร้ายมียอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ในแม่เกยนะคะ หลังจากที่เก็บมังคุดหมดแล้วใช่ไหมคะเราก็จะไปเก็บมะม่วงกันต่อเลย คำแรกคำว่าแต่งตั้ง คำว่าแต่งตั้งอยู่ในแม่ กงนะคะแล้วก็ เมื่อกี้ครูเก็บทุเรียนไม่ครบใช่ไหมคะเดี๋ยวเก็บตามทีหลังเนาะคำนี้คือคำว่าข้างล่างใช่ไหมคะอยู่ในแม่กงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าโวยวายโวยวายมียอยักษ์เป็นตัวสะกด ดังนั้นคำนี้อยู่ในแม่ เกยนะคะและคำสุดท้ายคือคำว่าซ่อมแซมซ่อมแซมอยู่ในแม่ กลมนั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทบทวนมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนต้องออกเสียงไปพร้อมกันกับครูด้วยนะคะ คำแรกคำว่าพักพวก นักเรียนอ่านตามครูด้วยนะคะ พักพวกอยู่ในแม่กกใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะคำว่าอากาศ คำว่าอากาศคำว่าอาเป็นแม่กอกาใช่ไหมคะ และคำว่ากาดออกเสียงเหมือนดอสะกดดังนั้นอยู่ในแม่กด ต่อไปค่ะคำว่ากุหลาบ กุไม่มีตัวสะกดเป็นแม่กอกา และคำว่าหลาบมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ดังนั้นอยู่ในแม่กบนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าชำนาญชำเป็นแม่กอกา และคำว่านานมียอหญิงเป็นตัวสะกด ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนนอหนูใช่ไหมคะ ดังนั้นอยู่ในแม่กลนั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะคำว่าโทษ มีสอฤาษีเป็นตัวสะกด ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงอยู่ในแม่กดนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าระนาด ระเป็นแม่กอกา และคำว่านาด มีดอเด็กเป็นตัวสะกดแน่นอนว่าอยู่ในแม่กดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าประโยค ประอยู่ในแม่กอกา แล้วคำว่าโยกล่ะคะคำว่าโยกมีคอควายเป็นตัวสะกด ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนกอไก่ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำนี้อยู่ในแม่กกนั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะคำว่าทอฟฟี่ ท็อป ทอฟฟี่คำว่าท็อปนะคะ คือฟอฟันเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนบอใบไม้ ดังนั้นคำนี้อยู่ในแม่กบนั่นเองคำต่อไปนะคะคำว่าโขนคำว่าโขนมีนอหนูเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำนี้อยู่ในแม่กล ต่อไปค่ะคำว่าทูบคำว่าทูบมีปอปาเป็นตัวสะกด อยู่ในแม่กบนะคะ และคำสุดท้ายคำว่าวอกคำว่าวอกมีกอไก่เป็นตัวสะกด ดังนั้นอยู่ในแม่กกนะคะ แต่เอ๊ยยังเหลืออีกสองคำอยู่บนต้นมะเขือเทศใช่ไหมคะคำต่อไปเป็นคำว่าพิน นอนเนนเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายคือ เหมือนตัวนอหนูใช่ไหมคะ ดังนั้นอยู่ในแม่กลนะคะ สุดท้ายค่ะคำว่าสนิทคำนี้ทอทหารเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก ดังนั้นคำนี้อยู่ในแม่กดนั่นเองนะคะ อ่าแล้วหนูนิดก็มาตั้งร้านเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ามันมีภาพที่ยังไม่มีสีสันเลยใช่ไหมคะนักเรียนต้องมาช่วยครูระบายสีกันก่อนนะคะ ภาพแรกที่ไม่มีสีสันนั่นก็คือภาพ เห็ดใช่ไหมคะภาพเห็ดตัวสะกดคือดอเด็กดังนั้นอยู่ในแม่กดใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เป็นภาพพริก พริกตัวสะกดคือกอไก่ดังนั้นอยู่ในแม่กกที่ตรงตามมาตราด้วยนะคะ และต่อไปข้างล่างค่ะคือ มะนาวเห็นไหมคะว่า มะนาวมะอยู่ในแม่กอกาและนาวมีวอแหวนเป็นตัวสะกดดังนั้นอยู่ในแม่เกลนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ดูข้างในก่อนเลย นี่เป็นองุ่นใช่ไหมคะองุ่นนอหนูสะกดดังนั้นอยู่ในแม่กลนะคะ ต่อไปเลย น้อยนา สังเกตตัวสีชมพูนะคะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดดังนั้นอยู่ในแม่เกยนะคะ ต่อไป หัวหอม หัวอยู่ในแม่กอกาและหอม มีมอม้าเป็นตัวสะกดดังนั้นอยู่ในแม่กลมนั่นเองนะคะ ต่อไป มะเขือ คำว่ามะเขือทั้งสองคำไม่มีตัวสะกดเลยดังนั้นอยู่ในแม่กอกานะคะ ต่อไป ลูกพลับมีสองพยางค์ลูกและพลับใช่ไหมคะดูคำว่าลูกก่อนนะคะมีกอไก่เป็นตัวสะกดดังนั้นอยู่ในมาตราแม่ กกใช่ไหมคะและคำว่าพลับมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดดังนั้นก็อยู่ในแม่ กกนะคะ ต่อไปสุดท้ายนั่นก็คือ มะม่วง มะไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกา และคำว่าม่วง มีงองูเป็นตัวสะกดดังนั้นอยู่ในแม่ กงนั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะวันนี้หนูนิดก็ขายผลไม้หมดเลยใช่ไหมคะถึงเวลาที่หนูนิดต้องนำเงินกลับไปหยอดกระปุกที่บ้านแล้วนะคะ พอขายของเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่หนูนิดเนี่ยจะต้องมาช่วยพี่ชายของเขาเติมคำให้เป็นคำที่สมบูรณ์กันนะคะ โดยครูมีคำแต่ละคำให้นักเรียนจะต้องนำคำเหล่านี้มาเรียงเป็นคำให้ได้อย่างถูกต้องนะคะไปเริ่มที่ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ครูมีคำ ว่าดีมาให้มีชอช้างมีสระโอและมีคอควายนักเรียนลองนำตัวเหล่านี้มาเรียงให้เป็นคำสิคะว่าจะได้คำว่าอะไร นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ เริ่มที่สระโอก่อนนะคะ ชอช้าง คอควาย และคำว่าดี คำนี้อ่านว่าอะไรคะ โชคดี นักเรียนอ่านพร้อมกันนะคะ โชคดี ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง มีรอเรือ สอเสือสระอา ยอหญิง และบอใบไม้ไม้หันอากาศใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนคิดว่าจะอ่านเป็นคำว่าอย่างไร ไปดูกันเลยนะคะ อย่าลืมเขียนลงในสมุดตัวเองด้วยนะคะ สา ต่อไปเป็นตัวอะไรคะ รอเรือ บอใบไม้ และตัวสุดท้าย ยอหญิงนั่นเองนะคะ ดังนั้นคำนี้อ่านว่าสารบัญ สังเกตคำว่าบันนะคะ มียอหญิงเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม คิดว่าคำนี้จะอ่านว่าอย่างไรคะ ไปดูกันเลยนะ เริ่มที่ออ่าง สระอา คำว่าอามาแล้ว ไม่มีตัวสะกดแน่นอน คำนี้คืออยู่ในแม่กอกาใช่ไหมคะ และนักเรียนคิดว่าจะต้องเป็นคำว่าอะไร เป็นคำว่าอาทิตย์นั่นเองนะคะ สังเกตคำว่าทิศนะคะ มีต่อเต่าเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ คำนี้จะอ่านว่าอย่างไรคะ อ่านว่า กระดาษ มาดูคำว่ากระก่อนนะคะ คำว่ากระอยู่ในแม่กอกา และคำว่าดาษ มีสอฤาษีเป็นตัวสะกด ดังนั้นอยู่ในแม่กดใช่ไหมคะ ไหนอ่านคำนี้พร้อมกันสิคะ กระดาษ เก่งมากค่ะ คำต่อไปข้อที่ห้าเลยนะคะ คำนี้นักเรียนคิดว่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ เป็นคำว่า สัปดานั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูคำแรกก่อนนะคะ คำว่าสับ มีปอปาเป็นตัวสะกด อยู่ในแม่กบใช่ไหมคะ และดาไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกานั่นเองนะคะ หลังจากที่หนูนิดและพี่ชายช่วยกันเรียงคำให้ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้พี่ชายของหนูนิดเนี่ยก็ได้ชวนออกมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะใช่ไหมคะ และในสวนสาธารณะก็มีป้ายคำมากมาย นักเรียนลองมาอ่านพร้อมกันสิคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง มาดูคำแรกกันเลยนะคะคำว่าตำบลเราสามารถเขียนเป็นคำอ่านได้อย่างไรคะ นั่นก็คือตำบลอ่านว่าตำบลมีสองพยางค์ใช่ไหมคะมาดูคำแรกก่อนนะคะคำว่าตำ ไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกาและคำว่าบนตัวสะกดคือลอลิงแต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนนอหนูดังนั้นคำนี้อยู่ในแม่กลนั่นเองนะคะอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ตำบลอ่านว่าตำบล ต่อไปค่ะไปที่เก้าอี้เลยค่ะมานั่งตัวตัวนี้นะคะคือคำว่าก้าวร้าว อ่านว่าก้าวร้าว นักเรียนดูนะคะคำนี้มีสองพยางค์คำแรกคือคำว่าก้าวมีวอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่เกิลนะคะแล้วก็คำว่าร้าวก็มีวอแหวนเป็นตัวสะกดเช่นกันดังนั้นอยู่ในแม่เกิลนะคะอ่านคำนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะก้าวร้าวอ่านว่าก้าวร้าว ถัดลงมาข้างล่างตรงดอกไม้เลยค่ะคำนี้ อ่านว่าปฏิญาณนะคะ ปฏิญาณอ่านว่าปฏิญาณมีสามพยางค์ใช่ไหมคะคำว่าปะไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกา คำว่าติก็อยู่ในแม่กอกาเช่นกัน คำสุดท้ายคำว่ายานมีนอนเนนเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนนอนหนูใช่ไหมคะดังนั้นคำว่ายานก็อยู่ในแม่กลนะคะ อ่านคำนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ ปฏิญาณอ่านว่าปฏิญาณ ต่อไปค่ะ เอาถัดขึ้นไปข้างบนนะคะ คำว่าพัฒนาคำนี้อ่านว่าพัฒนา นักเรียนสังเกตดีๆนะคะคำนี้คำว่าพัด มีทอผู้เฒ่าเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะดังนั้นคำนี้อยู่ในแม่กดนะคะแล้วก็คำว่าทะ อยู่ในแม่กอกาคำว่านาก็แม่กอกาเช่นกันนะคะนักเรียนมาอ่านคำนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ พัฒนาอ่านว่าพัฒนา ถัดขึ้นไปอีกเลยค่ะ คำนี้อ่านว่า พิคเนต คำว่าพิคเนตมีสามพยางค์ใช่ไหมคะดูคำแรกก่อนเลยค่ะคำว่าพิก มีคอระฆังเป็นตัวสะกดออกเสียง กอใช่ไหมคะดังนั้นคำนี้อยู่ในแม่กกนั่นเองนะคะแล้วก็คำว่าคะอยู่ในแม่กอกา สุดท้ายคำว่าเนตรมีสอศาลาเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะคำนี้จึงอยู่ในแม่กดนั่นเองนะคะ อ่านคำนี้พร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะพิคเนตอ่านว่าพิคเนต ถัดขึ้นไปข้างบนเลยค่ะคำนี้ คำนี้อ่านว่า กลมกล่อม กลมกล่อมนะคะ เรามาดูกันค่ะ มีสองพยางค์คำแรกคือคำว่ากลม มีมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กลมนะคะ แล้วก็คำว่ากล่อมก็มีมอม้าเป็นตัวสะกดเช่นกัน ดังนั้นคำว่ากลมกล่อมอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลม เรามาอ่านคำนี้พร้อมกันอีกรอบนะคะ กลมกล่อม อ่านว่ากลมกล่อม ต่อไปคำต่อไปนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนั่นก็คือคำว่า อพยพนั่นเองคำว่าอพยพคำแรกคำว่าอบมีพอพานเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนบอใบไม้ ดังนั้นคำว่าอบจึงอยู่ในมาตราแม่กบนะคะ แล้วก็คำว่าพระอยู่ในแม่กอกา และคำสุดท้ายคำว่ายบ มีพอพานเป็นตัวสะกดเช่นกัน อยู่ในมาตราแม่กบ เรามาอ่านคำนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ อพยพ อ่านว่าอพยพ และตอนนี้ก็มาถึงคำสุดท้ายแล้ว คือคำว่า วิเศษนั่นเองนะคะคำว่าวิเศษมีสองพยางค์คือคำว่าวิและคำว่าเศษคำว่าวิไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกา และคำว่าเศษมีสอฤษีเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะ ดังนั้นคำว่าเศษจึงอยู่ในมาตราแม่กดนั่นเองนะคะ เรามาอ่านคำนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ วิเศษอ่านว่าวิเศษเอาละค่ะยังไม่จบนะคะ หลังจากที่เดินเล่นอ่านป้ายแล้วไปแล้วใช่ไหมคะว่ามีคำว่าอะไรนั้น ตอนนี้คำในป้ายแต่ละคำเนี่ยก็จะมีความหมายอยู่ นักเรียนมาดูว่าคำเหล่านั้นจะมีความหมายว่าอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะอ่านความหมายของคำเหล่านั้นให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง ท้องที่ที่รวมหลายๆหมู่บ้านเข้าด้วยกัน ข้อที่สอง ทำให้เจริญ ทำให้ก้าวหน้า สาม ยอดเยี่ยม ดีเลิศ สี่ ชื่อเทพองค์หนึ่งในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ห้า ย้ายจากถิ่นหนึ่งไปยังอีกถิ่นหนึ่ง หก ให้คำมั่นสัญญาด้วยความสุจริตใจ เจ็ด เข้ากันพอดี มักจะใช้ในรสอาหาร แปด ล่วงเกินผู้อื่นอย่างไม่เกรงใจ เรามาดูที่สี่คำนี้ก่อนนะคะ คำแรก คำว่าอพยพ นักเรียนคิดว่าจะตรงกับความหมายข้อใด อพยพ แปลว่า การย้ายจากถิ่นหนึ่งไปยังอีกถิ่นหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นคำว่าอพยพตรงกับข้อที่ห้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าก้าวร้าว ก้าวร้าวคือ เป็น พฤติกรรมที่ล่วงเกินผู้อื่นอย่างไม่เกรงใจใช่ไหมคะเราจึงเรียกว่าก้าวร้าวดังนั้นตรงกับข้อ แปด นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าปฏิญาณ คำว่าปฏิญาณคือเป็นการให้คำมั่นใช่ไหมคะนักเรียนต้องเคยเจอแน่ในวิชาลูกเสือจะต้องมีคำปฏิญาณของลูกเสือใช่ไหมคะนั่นก็คือการให้คำมั่นสัญญาด้วยความสุจริตใจดังนั้นคำนี้ตรงกับข้อที่หกนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้คือคำว่าตำบล แล้วความหมายคืออะไรคะ ก็คือท้องที่ที่รวมกันหลายๆหมู่บ้านเข้าด้วยกันเราจะเรียกว่า ตำบลนะคะดังนั้นคำนี้จึงความหมายจึงอยู่ในข้อที่ หนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปคำว่ากลมกล่อมนักเรียนต้องเคยได้ยินแน่นอนกลมกล่อมคือ มักใช้ในรสอาหารใช่ไหมคะก็คือเข้ากันได้พอดีดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในความหมายข้อที่ เจ็ดนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าพัฒนาพัฒนาคือการทำให้เจริญขึ้นทำให้ดีขึ้นใช่ไหมคะดังนั้นความหมายจึงอยู่ในข้อที่ สองใช่ไหมคะทำให้เจริญทำให้ก้าวหน้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าพิฆเนศนักเรียนเคยได้ยินไหมคะพิฆเนศพระพิฆเนศก็คือเทพองค์หนึ่งที่อยู่ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะคะดังนั้น ตรงกับความหมายข้อที่สี่นะคะ สุดท้ายค่ะคำว่าวิเศษ ก็คือ ยอดเยี่ยมดีเลิศใช่ไหมคะดังนั้นตรงกับข้อที่สามนั่นเองนะคะ หลังจากที่เดินเล่นที่สวนสาธารณะกันมาแล้วใช่ไหมคะทีนี้ก็ถึงเวลาที่หนูนิดจะต้องทำการบ้านกันแล้วนะคะนักเรียนมาช่วยหนูนิดทำการบ้านกันดีกว่านะคะเตรียมสมุดดินสอให้พร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำการบ้านกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนคำอ่านนะคะให้เป็นคำที่ถูกต้องด้วยนะคะข้อที่หนึ่งนะคะเมื่อถึงวัย เบญจเพสมักมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้น และนักเรียนคิดว่าคำว่าเบญจเพสจะเขียนเป็นคำที่ถูกต้องได้อย่างไร นั่นก็คือ เบญจเพสเห็นไหมคะคำว่าเบญ นอออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนนอหนูใช่ไหมคะแต่ตัวสะกดที่ใช้คือยอผู้หญิงนั่นเองและคำว่าเพศ ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก แต่ตัวสะกดคือสอเสือใช่ไหมคะไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่สอง นายแพทย์ประทีปมีความเชี่ยวชาญในการผ่าตัด แล้วคำว่าเชี่ยวชาญเขียนให้ถูกต้องได้อย่างไรคะ นั่นก็คือ เชี่ยวชาญ เห็นไหมคะคำว่าเชี่ยวมีวอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่เกิลใช่ไหมคะ และคำว่าชาญมียอหญิงเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กลนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สาม ในสมัยก่อนแม่ทัพออกรบโดยใช้อาวุธ แม่ทัพนักเรียนคิดว่าแม่ทัพจะเขียนให้ถูกต้องต้องเป็นอะไรสะกดคะ แล้วคำว่าอาวุธล่ะคะคำว่าวุธต้องเป็นพยัญชนะตัวใดเป็นตัวสะกด ไปดูกันเลยนะคะ แม่ทัพเห็นไหมคะ แม่อยู่ในแม่กอกาใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่มีตัวสะกด ส่วนคำว่าทัพมีพอพานเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กบ และคำว่าอาไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกา และคำว่าวุธมีทอทงเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กดนั่นเองนะคะ ข้อสี่นะคะ เราไม่ควรทิ้งเศษอาหารลงแม่น้ำลำคลอง นักเรียนคิดว่าคำว่าเศษอาหารต้องเป็นตัวใดเป็นตัวสะกดคะ แล้วคำว่าลำคลองต้องเขียนอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ เศษอาหารดูคำว่าเศษก่อนนะคะคำว่าเศษคือสอฤษีเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กดนะคะ แล้วก็คำว่าอาอยู่ในแม่กอกา คำสุดท้ายคือคำว่าหาร มีรอเรือเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กลนั่นเอง และคำว่าลำคลอง ลำอยู่ในแม่กอกาใช่ไหมคะ แล้วก็คำว่าคลอง มีงองูเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กงนั่นเอง ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ คุณครูสอนให้ฉันวาดภาพลายกนก คำว่าวาดภาพนักเรียนคิดว่าตัวสะกดจะเป็นตัวอะไรคะ แล้วคำว่ากนกล่ะจะเขียนได้อย่างไร ไปดูกันเลยนะคะ วาดภาพ คำว่าวาดก่อนนะคะ ดอเด็ก เป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กดใช่ไหมคะ และคำว่าภาพพอพานเป็นตัวสะกด แต่อยู่ในแม่กบนะคะ และคำว่ากนกมีกอไก่เป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กกนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะนักเรียนก็ผ่านด่านจนครบทุกด่านแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็ได้ถ้วยรางวัลไปเลย ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวใช่ไหมคะ แต่มีเพียง เก้า ตัวเท่านั้นที่ไม่ได้เป็นตัวสะกด มีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ มีขอขวด คอคน ชอชิง ชอเชอ ผอพึ่ง ฝอฝา หอหีบ ออ่าง และตัวสุดท้ายคือฮอนกฮูกนั่นเองนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ นักเรียนคิดว่านักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนมากน้อยเพียงใดคะ ภาพที่หนึ่งนักเรียนมีความเข้าใจแล้ว ภาพที่สองยังมีข้อสงสัยอยู่บ้างเล็กน้อย หรือภาพที่สามยังไม่เข้าใจในบทเรียนเลย หากนักเรียนมีข้อสงสัยหรือยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถย้อนกลับมาดูวิดีโอนี้ได้อีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนมาตราตัวสะกดไปครบทุกตัวแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมสังเกตคำที่นักเรียนเขียนหรือคำที่นักเรียนพูดว่าตรงกับมาตราตัวสะกดใดนะคะ และพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education